ค่ะวันนี้เราก็จะพูดถึงในเรื่องของความรู้ทั่วไปทางธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ โดย วัตถุประสงค์ของ บทนี้นะคะ เพื่อให้ นักศึกษานะคะรู้บทบาทความสำคัญของธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ แนวโน้มของธุรกิจโลก แล้วก็ประเทศไทยในอนาคตด้วยนะคะ ตั้งแต่ในปี 2530 นะคะ เศรษฐกิจเนาะ เศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกก็มีการขยายตัวขึ้นเนาะ แล้วก็มีวิกฤตหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็น ในยุคของต้มยำกุ้งนะคะ เศรษฐกิจที่เกิดฟองสบู่แตก แล้วก็มาในยุคของโควิด-19 นะคะ ที่มีผลกระทบทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของการซื้อขายสินค้า ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของการท่องเที่ยว ดังนั้นก็ทำให้ประชาชนมีการปรับตัวนะคะ การซื้อขายก็จะเปลี่ยนเป็นการซื้อขายออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาของโควิด-19 ก็ทำให้ผู้คนไม่สามารถออกไปไหนได้ ปัจจัยหลักที่จะทำให้เศรษฐกิจเกิดการชะลอตัวก็มีผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคนะคะ ที่มีผลต่อการส่งออกการนำเข้านะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจหลาย ๆ ประเทศเกิดการหยุดชะงัก ไม่ว่าจะเป็นการค้าของสหรัฐอเมริกาของไทยของประเทศจีนก็ตามนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะคะ ของแต่ละประเทศหลาย ๆ ประเทศก็กำลังพัฒนาฟื้นตัวอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยดีมากนักนะเรามาดูความหมายนะคะของธุรกิจระหว่างประเทศกันว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้าง จากนิยามศัพท์นะคะ ธุรกิจระหว่างประเทศหมายถึงการดำเนินธุรกิจนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุนข้ามประเทศ รวมถึงการส่งสินค้าไปจำหน่ายยังต่างประเทศนะคะ แล้วก็การนำเข้าสินค้ามาจำหน่ายภายในประเทศ รวมถึงการลงทุนในประเทศต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในเรื่องของเงินลงทุนเอง ในเรื่องของแรงงานเทคโนโลยีนะคะ ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจระหว่างประเทศ ก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของปัจจัยด้านเศรษฐกิจเองนะคะ ในเรื่องของการเมือง การปกครองสังคม เทคโนโลยี วัฒนธรรมด้วย การเมืองนะคะ ถ้าพูดถึงการเมืองเนาะ ตอนนี้ก็ยัง มีในเรื่องของการปกครองที่เป็นรูปแบบของประชาธิปไตยของคอมมิวนิสต์เผด็จการทางทหาร ซึ่งมีผลต่อการดำเนินธุรกิจ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นการปกครองแบบคอมมิวนิสต์หรือเผด็จการทางทหารเนี่ย การดำเนินธุรกิจ ในต่างประเทศอาจจะทำได้ยากนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมุ่งเป้าหมายในเรื่องของประเทศที่เป็นแบบประชาธิปไตยนะคะ เพราะว่าเขาให้สิทธิเสรีภาพในการ ดำเนินธุรกิจแล้วก็ให้สิทธิเสรีภาพสำหรับประชาชนนะคะ สามารถซื้อสินค้าเลือกสินค้าได้หลากหลายนะ ดังนั้นความเข้าใจของธุรกิจระหว่างประเทศคืออะไร การมุ่งที่จะประกอบกิจการนะคะ ระหว่าง ตั้งแต่ 2 ประเทศขึ้นไปนะคะ โดยมีแนวคิดที่จะพัฒนาธุรกิจให้เป็นระดับสากลนะคะ โดยพิจารณาถึงพฤติกรรมผู้บริโภคในภาพรวมที่เป็นสากลเพิ่มมากขึ้น อาจจะไม่ได้เจาะประเทศใดประเทศหนึ่งหรือ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ดังนั้นความเป็นสากลคืออะไร ความเป็นสากลก็จะพูดถึงในเรื่องของตลาดสากล ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสากล แล้วก็การผลิตที่เป็นสากลนะคะ การตลาดสากลคืออะไร การตลาดสากลก็คือ ผู้บริโภคในประเทศต่างๆใช้สินค้าหรือบริการเหมือนกันนะคะ ใช้สินค้าหรือบริการเหมือนกัน แนวโน้มของตลาดสากลนะคะ ผู้บริโภคในประเทศต่างๆก็จะใช้สินค้าหรือบริการที่เหมือนกันทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นเวลาผลิตก็จะเป็นล็อตที่มีขนาดใหญ่เนาะ เพราะว่าสามารถกระจายได้อย่างทั่วโลกนะ สินค้าก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆสร้างความเป็นมาตรฐานให้กับตัวสินค้าเองนะคะ จนทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สากล ผลิตภัณฑ์สากลเช่นอะไรบ้าง เป็นสินค้าหรือบริการที่ยอมรับทั่วโลก เช่นโคคาโคล่า เป๊ปซี่ สมาร์ทโฟนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung นะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์สากลที่เป็นที่ยอมรับ แล้วก็สามารถขายได้ทั่วโลก เนื่องจากว่ามีคุณสมบัติเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เนาะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการผลิตที่เป็นสากล นะคะ การผลิตที่เป็นสากล การผลิตที่เป็นสากลคืออะไร คือกระบวนการผลิตนะคะ ที่มีการพึ่งพาประเทศต่างๆ ที่มากกว่า 1 ประเทศ เช่น การผลิตรถยนต์นะ การผลิตรถยนต์ เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตรถยนต์ เราก็นำเข้าตัวชิ้นส่วนประกอบรถยนต์จากประเทศต่างๆนะคะ ซึ่งมีกระบวนการนะคะ ในฐานการผลิตเหมือนกัน เช่นของสมมติว่าโตโยต้าเนาะ จะผลิตก็จะนำเข้าชิ้นส่วนประกอบอะไหล่รถยนต์มาจากอิตาลี มาจากสวีเดนนะคะ แล้วก็มาประกอบที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้มาตรฐานในการผลิตเหมือนกันเนาะ ดังนั้นความเป็นสากลเกิดจากความเจริญนะคะ จากการสื่อสารการคมนาคม ประชาชนเนาะในประเทศก็จะมีการสื่อสารการรับข้อมูลนะคะ ก็จะเกิดแนวโน้มในการปรับตัวเข้าหากัน ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม และส่งผลให้พฤติกรรมของ ประชาชนในแต่ละประเทศมีลักษณะคล้ายคลึงกัน ก็จะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสากลร่วมกันได้นะคะ อันนี้ปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนให้เกิดความเป็นสากลมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปัจจัยแรกก็คือการลด ลงของอุปสรรคทางการค้าและการลงทุน ปัจจัยที่2จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีและการสื่อสาร การขนส่งนะคะ และก็เทคโนโลยีระบบสารสนเทศเนาะ ซึ่ง อุปสรรคนะคะ การลดอุปสรรคทางการค้า อย่างอุปสรรคทางการค้าในเรื่องของการขึ้นภาษี อย่างที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะ สหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีประเทศไทย 36% มีผลต่อการส่งออกแน่นอน เพราะทำให้ต้นทุนเราเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะพยายามหาข้อยุติให้ได้นะคะ หาการเจรจาต่อรองเนาะระหว่างประเทศเพื่อที่จะลดภาษีนะคะในการนำเข้าสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งผลให้ผู้ประกอบการไทยนะคะได้รับประโยชน์เพิ่มมากขึ้นเนาะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเป็นอยู่ส่งสินค้าให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยก็มีการทำตัว การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ อาเซียนกัน อาเซียนกันก็จะมีการลดกำแพงภาษีในเรื่องของสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมและสิ่งทอนะคะให้เหลือ 0% สามารถนำเข้าส่งออกกับประเทศสมาชิกได้อันนี้ก็จะเป็นการลดอุปสรรคได้ก็ทำให้ไม่เพิ่มต้นทุนให้กับผู้ประกอบการนะการพัฒนาเทคโนโลยีหรือความก้าวหน้านะคะในเรื่องของการสื่อสารการขนส่งและระบบสารสนเทศนะคะในยุคปัจจุบันเนาะก็ต้องมีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีให้ก้าวทันสมัยนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการสื่อสารที่ไร้พรมแดนเนาะการซื้อขายผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่สามารถซื้อขายกันได้อย่าง ทั่วโลกเนาะทุกที่เราสามารถซื้อขาย Shopee ออนไลน์ได้แล้วก็ผู้ผลิตเองนะคะผลิตเองก็สามารถลดต้นทุนได้เพิ่มมากขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีนะคะที่มีประสิทธิภาพเนาะก็ทำให้เกิดความเป็นสากลเพราะเรามีเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมีการผลิตที่เป็นมาตรฐานแล้วนะคะ ผู้บริโภคในประเทศต่างๆก็มีการยอมรับสินค้าเรามากเพิ่มมากขึ้น ส่วนข้อตกลงระหว่างประเทศก็คือการจัดตั้งองค์กรระหว่างประเทศหรือข้อตกลงทางการค้าอย่างที่บอกไปในกลุ่มอาเซียนก็จะมีการจัดตั้งในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองนะคะ เพื่อรวบรวมสมาชิกในกลุ่มอาเซียน10ประเทศเพื่อลดขีดข้อจำกัดทางภาษีศุลกากรแล้วก็การทำข้อตกลงร่วมกันในเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองทางเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งตัวกลุ่มของอเมริกาเหนือก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะในของเม็กซิโกอเมริกาแคนาดานะคะที่รวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนและนะคะแลกเปลี่ยนแรงงานกันเนื่องจากว่าเม็กซิโกมีแรงงานค่อนข้างเยอะก็อยากมีงานทำนะคะแล้วก็เศรษฐกิจของอเมริกาดี มีฐานเงินเดือนนะคะมีค่าแรงที่สูงเม็กซิโกก็อยากไปทำงานที่นั่นก็มีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนแรงงานกันนะคะหรือว่าไปตั้งฐานการผลิตที่แคนาดาหรือเม็กซิโกได้นะคะ ดังนั้นปัจจัยที่ช่วยสนับสนุน นะคะที่ให้เกิดความเป็นสากลก็นะคะก็จะมีผลเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีศุลกากรนะคะการป้องกันที่จะทำให้เกิดการกีดกันทางการค้านะคะรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะให้มันทันสมัยเพิ่มมากขึ้นการติดต่อสื่อสารที่มันรวดเร็วมากขึ้นก็ช่วยตอบโจทย์การค้าขายในธุรกิจระหว่างประเทศในปัจจุบันนะคะ อันนี้แนวโน้มและทิศทางของการขยายตัว ของธุรกิจระหว่างประเทศนะคะก็จะมีในเรื่องของ ประเทศในกลุ่มของอาเซียนนะคะประเทศในกลุ่มของยุโรปประเทศในกลุ่มของแอฟริกาประเทศในกลุ่มของอเมริกานะคะอันนี้คือยกตัวอย่าง ให้ดูนะคะในของอาเซียนเองนะคะในของอาเซียนเองเนาะก็จะมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจีนของอินเดียที่ไปมีศักยภาพเนาะในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงมีประชากรที่สูงมากนะคะที่จีนกับอินเดียรวมกันมีประชากรรวมกันมากกว่า 2,500 ล้านคนนั้นเป็นกลุ่มเป้าหมาย ผู้บริโภคนะคะเป็นกลุ่มเป้าหมายผู้บริโภคที่ มีความน่าสนใจนะคะที่เราจะทำการค้าขายนะคะกับจีนกับอินเดียเนาะเพราะตัวพี่จีนเองนะคะเพราะตัวพี่จีนเองเนาะก็มีประชากรเยอะนะคะมีแรงงานเยอะนะคะก็สามารถเหมาะสมเนาะค่าจ้างแรงงานก็ถูกนะคะมีวิศวกรที่มีความสามารถดังนั้นก็เหมาะสมหลายๆด้านที่จะเป็นในเรื่องของฐานการผลิตนะคะเราก็สามารถไปลงทุนที่จีนได้หรือมีประชากรอย่างที่บอกว่ามีประชากรค่อนข้างมากนะคะมีประชากรรวมประมาณสัก1 ล้าน 1,300 ล้านคนนะคะก็ นะคะมีแนวโน้มที่จะมีความต้องการในเรื่องของสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นก็จะเป็นช่องทางที่เราสามารถทำการ ดำเนินการค้าขายกับเขาได้นะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีในกลุ่มของอินเดียมาเลเซียไทยเกาหลีนะคะสิงคโปร์เวียดนามนะคะก็เป็นกลุ่มที่เหมาะสมกับการเป็นฐานการผลิตเพราะว่ามีแรงงานค่อนข้างเยอะค่าจ้างแรงงานก็ถูกเหมือนกันก็จะเป็นที่ หมายตานะคะหมายตานะของกลุ่มประเทศพวกแถบยุโรปแถบอเมริกานะคะที่จะมองฐานการผลิตเนาะดังนั้นเราก็จะมีความ เจริญเติบโตทางเรื่องของเศรษฐกิจที่จะมีเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเนาะอันนี้แนวโน้มของในเอเชียเราก็จะเหมาะสมกับการเป็นฐานการผลิตนะคะเนาะอย่างที่บอกว่าพี่จีนเป็นประเทศมหาอำนาจใหม่เนาะมีประชากรค่อนข้างเยอะนะคะมีการพัฒนาเศรษฐกิจค่อนข้างดีค่าจ้างแรงงานถูกเนาะแต่ก็จะมีจุดอ่อนนะคะที่ในเรื่องของความไม่แน่นอนในนโยบายของภาครัฐเองแล้วก็ แต่ละมณฑลของเขาอะจะมีข้อตกลงที่แตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคนะคะในเรื่องของการเมืองการปกครองของเขาเนาะแต่แนวโน้มในอนาคตเนาะเขามีประชากรที่บอกว่าค่อนข้างเยอะดังนั้นเขาเป็นคู่ค้าที่ดีแน่นอนมีนักลงทุนรายใหญ่ๆที่อยากเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็เขามีความสามารถในการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีที่สำคัญด้วยนะคะ ของตลาดอินเดียนะคะของตลาดอินเดียเป็นตลาดใหม่ที่เกิดขึ้นก็มีความเป็นตลาดที่น่าจับตามองเนาะมีประชากรนะคะประมาณ 1.4 ล้านคน โดยส่วนใหญ่ก็จะอายุต่ำกว่า 30 ปีก็แสดงว่าเป็นแรงงานรุ่นใหม่เนาะมีเป็นแรงงานรุ่นใหม่ ซึ่งคาดว่าเพื่อ ความต้องการเนาะในตัวสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะมีตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะดังนั้นก็เหมาะสมกับการที่จะทำธุรกิจด้านนี้รวมถึงสามารถไปตั้งฐานการผลิตที่อินเดียได้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าอายุเฉลี่ยต่ำกว่า 30 ปีแสดงว่าเป็นแรงงานรุ่นใหม่นะคะที่มี ความพร้อมนะคะที่จะทำงานแล้วเนาะ อันนี้เวียดนามดาวรุ่งแห่งใหม่ของ อาเซียนนะคะก็มีการเติบโตเนาะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเติบโตค่อนข้างเร็วนะคะ 5-7% เลยเนาะ เพราะนั้นเป้าหมายเขาก็จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นฐานการผลิตนะคะจากหลายๆประเทศเข้ามา เนื่องจากว่ามีค่าจ้างแรงงานที่ถูก แล้วก็มีความตัวแรงงานเองมีความขยัน การศึกษาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีในตัวเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของ ความเสถียรภาพทางการเมืองค่อนข้างมั่นคงนะคะ เศรษฐกิจก็มีการพัฒนาตัวค่อนข้างสูง ดังนั้นเวียดนามเป็นประเทศทางเลือกที่ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนนะคะ ต่างมองโอกาสที่จะเข้ามาพัฒนานะคะ เข้ามาลงทุนเนาะทำค้าข้อตกลงทางการค้าขายนะคะ มาเป็นฐานการผลิตที่นั่น เนาะส่วนประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเราก็เป็นจุดศูนย์กลางเนาะของยุทธศาสตร์ในกลุ่มของอาเซียน มีฐานการผลิตเนาะเป็นฐานการผลิตของอุตสาหกรรมนะคะ ยานยนต์ในภูมิภาคด้วยนะคะ ก็ทำให้หลาย ๆ ประเทศที่เข้ามาลงทุนเนาะก็มีความพึงพอใจในตัวแรงงานไทยที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง แต่เราอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของค่าจ้างแรงงานที่มันสูงกว่าถ้าเทียบกับในกลุ่มอาเซียนเรา เช่นเวียดนามอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็ยังดีตรงที่ว่าเรามีทำเลนะคะทำเลที่ดีเนาะในการที่จะเป็นศูนย์การค้า เป็นศูนย์กลางในการส่งออกในการนำเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทิศเหนือติดกับประเทศจีน ทิศตะวันตกติดกับพม่าอินเดียนะคะ ก็ทำให้สามารถส่งออกได้หลากหลายทาง เนาะคราวนี้เรามาดูบริษัทข้ามชาตินะคะ ความหมายของบริษัทข้ามชาติคืออะไร กิจการที่มีการดำเนินงาน ในประเทศต่างๆ ตั้งแต่ 2 ประเทศขึ้นไปนะคะ มีการจัดตั้งนะคะ นอกเหนือจากการจัดตั้งบริษัทก็ยังมีสัดส่วนในการดำเนินงานในต่างประเทศนะคะ บทบาทสำคัญก็คือการค้าการลงทุนที่มีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆนะคะดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาก็จะนำวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศที่เขาลงทุนด้วยนะคะแล้วก็มีการขยายตัวในตลาด มีส่วนแบ่งทางการตลาดเนาะจากการลงทุนจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ แล้วก็ยิ่งเขาผลิตเนาะเอามีฐานการผลิตที่นี่ก็ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้เนื่องจากว่าค่าจ้างแรงงานที่มันถูก นะคะดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าบริษัทหลาย ๆ ประเทศบริษัทข้ามชาติเขาก็จะเลือกไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศนั้นมีทรัพยากรบุคคลนะคะมีคนมีแรงงานเยอะอุดมสมบูรณ์นะคะค่าจ้างแรงงานถูกเศรษฐกิจดี ความมั่นคง ทางการเมืองนะคะที่แน่นอนก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ บริษัทข้ามชาตินั้นประสบความสำเร็จนะคะในการจัดตั้งที่นั่นได้เนาะดังนั้นประโยชน์นะคะประโยชน์ และความสำคัญของการค้าระหว่างประเทศคืออะไร ก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจ นะคะการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนั้นทำให้ประเทศที่กำลังพัฒนามีการพัฒนาตัวเพิ่มมากขึ้น มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะสามารถเป็นฐานการผลิตได้ สามารถมีเงินเข้ามาพัฒนาในประเทศนะคะ มีสินค้าที่จะส่งออกได้ แล้วก็มีการ ดึงศักยภาพความถนัดของตัวเองนะคะ มีการพัฒนาความรู้ความเชี่ยวชาญทักษะนะคะ ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น พัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้มีการพัฒนาในตัวสินค้าอยู่ตลอดเวลา ใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่านะคะ มีการเคลื่อน ย้ายของเงินทุนนะคะระหว่างประเทศไปยังจากประเทศที่พัฒนาแล้วไปยังกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ก็ส่งผลให้ประเทศที่กำลังพัฒนามีเงินทุนหมุนเวียนทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่กำลังพัฒนามีแนวโน้มที่มันดีขึ้นนะคะ มีการพัฒนาตัวได้ดีขึ้นเนาะดังนั้นการค้าระหว่างประเทศถือเป็นปัจจัยนะคะถือเป็นสิ่งสำคัญเนาะในการพัฒนาประเทศ ทุกๆประเทศเลยนะคะ ที่เกิดการลงทุนเกิดการค้าร่วมกันเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะ ได้รับสินค้าในราคาที่ถูกเนาะแรงงานไม่ได้มีงานทำนะคะ เงินเกิดการหมุนเวียนภายในประเทศก็จะมีเศรษฐกิจที่เจริญขึ้นนะคะ การครองชีพของประชาชนก็จะมีความ มีมาตรฐานขึ้นเนาะมีค่า ครองชีพนะคะในการจับจ่ายซื้อสินค้านะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่กำลังพัฒนาฟื้นตัวขึ้นนะคะ โอเค ก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะ